สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์หนึ่งหกแปด Channel นะครับ มา วันนี้นะครับอยู่กับรุ่นเจริญพรกลางนะครับ นี่จองมาหนึ่งปีนะครับ นานชิบหายนะ ผมบอกก่อนโคตรนานเลยนะ กว่าจะได้พระนะครับ รอจนรากงอกหมดแล้วนะ มาเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ สิบลุ้นครับวันนี้สำหรับใครที่คิดว่าจะไปซื้อลุ้นนะครับ มาดูของผมนี่นะ สิบลุ้นเนี่ยจะได้เนื้อเงินไหมนะ เนื้อเงินน่าจะสองเหรียญนะครับ เงินหน้ากากทองคำกับเงินยาแดงนะครับ จากหนึ่งร้อยลุ้นนะ อันนี้ก็คือโอกาสหนึ่งในร้อยนะครับ อยู่กับผมสิบลุ้นก็เท่ากับสิบในร้อยนะ มาเดี๋ยวเปิดให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ ลักษณะหน้าตากล่องนะครับก็นี่ครับ คนดีคนดังของเราครับ ป๋องสุพรรณการันตีนะ เข็ดเลยฮะ ราชาพยัคฆ์รวยพันล้านนะ ผมเข็ดเลย ป๋องสุพรรณการันตีนะครับเนี่ย การันตีว่าสร้างเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้บูลลี่นะครับ เขาสร้างเยอะจริงนะ แล้วก็รอนานด้วยนะครับ มาดูทีละลุ้นเลยนะครับอ่ะเหรียญแรกครับ อ่า เป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับ อันนี้มันมีสองพิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์ อ่า อย่างนี้นะ พิมพ์ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็พิมพ์เต็มองค์ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกนะครับ ต่อโค้ดเก้ารอบนะ อ่า ลักษณะเป็นเหรียญเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย อ่า เลขโค้ดนะครับ หนึ่งหกสองสี่นะครับ วางไว้ก่อน ไปกันไวๆครับเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปมันสั้นๆนะครับ คลิปที่แล้วมันนานนะครับ ตัดต่อทีหกจิกเลย มา เหรียญที่สองครับ ป๊าบ โอ้โห เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองครับ เลขโค้ดสี่หลักครับ สามสี่สองแปดนะครับ อ้าว เนื้อทองเหลืองอากาศอัปปาก้านะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ ทุกท่าน นี่เป็นพิมพ์เต็มองค์นะ นี่ไม่ใช่หน้ากากเงินนะครับ นี่หน้ากากอัปปาก้า ดูสิเกลือขนาดไหนอ่ะ รุ่นที่สามครับ ปาบ อ่ะ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองลงยาจีวรครับ ไปไวๆเลยนะครับ ใครอยากได้ผมเอา เหรียญละสามร้อยนะ ไม่ได้ขายเทนะครับ แต่ออกวัดสองร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ารายการนี้เป็นเนื้อ อ่า ทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ อ๋อ ขออนุญาตนะครับ อ่า แต่ละเหรียญเขามีตอกนะครับ นี่ลมดำนะ อ่า เป็นหน้ากากอัลปาก้านะครับ แต่ละแต่ละเหรียญก็เขามีเขียนบอกนะฮะ ไปรุ่นที่ ห้าครับ ไปถูกแล้วฮะ หนึ่งปีการรอคอยนะครับ นานจัด เออ โอ้โหเลขห้าหลักครับ ปวดหัวเลยฮะ อ่า ลมดำล้วนครับ ถ้าใครใส่ลุ้นนะครับผมแนะนำว่า ไม่ต้องไปซื้อนะครับรอเนี่ย รอคนแบบ อ่าที่เขาเปิดลุ้นแล้วเขามาขายนะครับผมแนะนำให้ซื้ออย่างนั้นนะ ไม่ต้องไปซื้อลุ้นนะครับลุ้นมันแพงนะ ตอนนี้ไลฟ์สดเขาสี่ห้าร้อยนะครับ เก็บเนื้อที่ชอบนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเก็บนะ อ่ะ โอกาส โอ้โห เหงาครับ เห็นสีแบบนี้แล้วปวดใจเนื้อทองเหลืองครับ โอ้โหสีลุ้นสุดท้ายครับ น่าจะมืดครับ <laughs> นี่ผมไม่ได้มีอคติกับน้าป๋องเลยนะครับแค่เขาสร้างนานเกินนะครับจริงๆมันต้องออกแต่เดือนธันวาปีแล้วนะ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อ อาปาก้าครับโอ้โหนึกว่าเนื้อเงิน หืมเศร้าเลย เนื้อเงิน แต่พอได้ถูถ่ายหน่อยนี่เอาอ่างนะครับตอนแรกผมนึกว่า งองูนะ อ่าเป็นอัปปาก้าลงยาจีวรเฉยๆนะครับ วางไว้ฮะ มา ลุ้นที่ แปดครับ อ่า อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ อ่า เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับ สวยดีนะ แบบนี้ มา ลุ้นที่เก้าครับ ผ่านมาแล้วเจ็ดนาทีนะครับ ผมทำเวลานิดนึงนะ โอ้เบามากเลย เหมือนไม่มีเหรียญเลย อ่า รายการนี้เป็นเนื้อ อ่า น่าจะเป็น อ่า เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ น้ำหนักเบา นี่นะ ห้าจุดห้า นะครับ โอ้โห เป็นเนื้อปีกเครื่องบินไม่ลงยาอะไรเลยนะครับ ประหยัดจริงๆนะ ไม่มีงานลงยาเลยนะ ที่เปิดมา อ่ะ หมดแล้วครับ เหรียญสุดท้ายแล้วนะ สร้างเป็นปีไม่ลง ไม่ทำ ไม่จะลงยาให้สักนิดนะครับ อ่า เหรียญสุดท้ายครับ พี่ๆว่าเนื้ออะไร อาปากกาอีกแล้วครับผม โอ้โห เครียดเลย อ่ะ ดู น่าจะลงยาชีวรนะครับ เอาไม่ออกครับ ผำ โอ้โห อัปปาก้าเหงาเลยอย่างเงี้ย อัปปาก้าเหงาเลยฮะ <laughs> นี่นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าล้วนนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าได้อะไรบ้างนะ อ่ะ ได้อัปปาก้า หนึ่งเหรียญนะครับ สิบลุ้นนะ ได้หนึ่งเหรียญ สองเหรียญนะครับ แล้วก็ อ่า เนื้อทองแดงลมดำนะครับ ได้มาสองเหรียญ ได้หน้ากากอัปปาก้าเหรียญหนึ่ง แล้วก็ธรรมดาเหรียญหนึ่งนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ นี่ หนึ่งเหรียญ อ่ะแล้วก็แป๊บนึงนะครับลืม น่าจะเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากปากกานะหนึ่งเหรียญ แล้วก็ทองทิพย์ลงยาจีวร แล้วก็ทองทิพย์ล้วนนะครับ แล้วก็ทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบหนึ่งเหรียญนะ แล้วก็ทองแดงผิวรุ้งนะครับหน้ากากทองทิพย์ หน้ากากทองทิพย์นะครับสวยดีแบบนี้ผมชอบนะ ออกวัดสองร้อยห้าสิบนะครับมีใครสนใจก็ ทักมาผมได้นะ ทุกเหรียญสามร้อยนะครับยกเว้นเนื้ออัปปาก้า นะครับแป๊บนึงนะ อ่าชุดนี้นะครับถ้าเป็นงาน หน้ากากแบบนี้นะครับสี่ร้อยนะ อ่าเนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะครับลงยาจีวรหกร้อยไม่จีวรห้าร้อยนะครับ ทองแดงหน้ากากนะครับ สี่ร้อยนะครับราคาตามที่แจ้งนะครับ ส่วนชุดนี้ก็ อ่ะผมแบ่งให้เหรียญละสามร้อยนะครับใครอยากได้อยากได้มาเก็บนะ เหรียญละสามร้อยนะครับเป็นเนื้อล่างหมดเลยนะ ออกวัดสองร้อยห้าสิบครับเหมือน แจกนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ